ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านของจุ๋มนะคะ นี่ค่ะวันนี้ร้อนมากเลยนะคะ วันสงกรานต์ค่ะ วันสงกรานต์ปีนี้ก็เงียบเหงานะคะ นี่ค่ะจะให้เพื่อนๆดูแปลงผักหน้าร้านเล็กๆของจุ๋มนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ มีผักโขมนะคะ แล้วก็ผักบุ้ง ผักโขมนี่ขึ้นเองค่ะ ดูค่ะ โอ้ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะคะ ดูค่ะ นี่เขาขึ้นเองนะคะ แล้วจุ๋มก็รดน้ำบ้างนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยค่ะช่วงนี้ ส่วนผักบุ้งนี่คือจุ๋มปลูกนะคะ นี่ค่ะ เป็นผักบุ้งที่จุ๋มเคยซื้อไว้ตอนที่เอามาทำต้นอ่อนผักบุ้งอะค่ะ ผักบุ้งเลียวไผ่ก็เลยต้นเขาจะผอมๆหน่อย และนี่ค่ะจุ๋มตัดหมดเลยนะคะ ตัดผักบุ้งในแปลงผักเล็กๆของจุ๋มนะคะ ดูค่ะได้เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวก็ได้ผัดกันอีกค่ะ นี่ และนี่ก็ผักโขมนะคะ ตัดหมดเลย นี่ค่ะดู ใหญ่จริงๆค่ะ งามมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ผักโขมโตไวมาก วันก่อนเพิ่งตัดไปนะคะ ไม่ถึง2สัปดาห์ค่ะ ก็ได้ตัดได้อีกแล้ว